เมนูโดรายากิ with Japanese pudding ตัวแป้งเขาอะนุ่มแล้วก็หอมน้ำผึ้ง มีความ crunchy ความหอมคาราเมลจากพุดดิ้งอย่างเงี้ยดีมาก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 ใส่น้ำไป ว้าวต้องรีบคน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  สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Pattie Bakery House กลับกันมาอีกแล้วนะคะ วันนี้แพตตี้จะมาสอนทุกคนทำเมนูขนมที่มีกลิ่นอายความเป็นญี่ปุ่น นั่นก็คือเมนูโดรายากิ with Japanese pudding นั่นเอง ด้วยความเจ๋งของเมนูนี้นะคะ ก็คือแพตตี้จะใช้ตัวนี้เลย โดรายากิไส้โอวัลตินครันชี่นั่นเองค่ะ ตัวแป้งเนี่ยจะนุ่มแล้วก็หอมกลิ่นน้ำผึ้ง และตัวไส้จะมีความหนึบหนับและความ crunchy จากไส้โอวัลตินครันชี่นั่นเอง และเพื่อที่จะเพิ่มความนุ่มเด้งด้วย Japanese pudding ตรงกลางนะคะ คือแบบเด็ดสุดๆไปเลย งั้นเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบกันเลยดีกว่าค่ะว่ามีอะไรบ้าง โดย ingredient หลักของเราในวันนี้นะคะก็คือนี่เลยโดรายากิไส้โอวัลตินครันชี่จากฟาร์มเฮ้าส์นั่นเอง นี่ดูเลย product แบบน่ารักมาก คือทุกคนจะเห็นนะว่ามี detail ตัวแบบแมวนำโชคตัวนี้ด้วยนะ คือแบบเจ๋งสุดไปเลย ถ้าใครเคยไปญี่ปุ่นก็อาจจะเคยเห็นเนาะ คือพัทที่ชอบมากๆ เพราะว่าตัวโดรายากิเขาอะแป้งนุ่มแล้วก็หอมน้ำผึ้งมากๆ แล้วก็ไส้นะคะ มีความหนึบหนับแล้วก็ความกรุบกรอบจากโอวัลติน flake นั่นเองก็กลายเป็นโอวัลตินครันชี่นั่นเองทุกคน แต่เราไปดูขั้นตอนแรกสำหรับเมนูนี้กันเลยดีกว่านะคะ ขั้นตอนแรกก็คือการทำคาราเมลบนพุดดิ้งนั่นเอง ก็พัทที่ก็จะไปหยิบถ้วยก่อนนะคะ ก็ ใช้ถ้วยทรงประมาณนี้เลย เฮ้ ทรงประมาณนี้นะคะ แล้วก็เราจะใช้น้ำตาลหนึ่งช้อนชา แล้วก็น้ำเปล่าหนึ่งช้อนชานะคะ เขย่านิดนึง โอเค ใส่น้ำตาลลงไปเลย แล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่านะคะหนึ่งช้อนชา โอเค อันนี้ใช้เป็นน้ำอุณหภูมิห้องนะคะ หลังจากนี้นะคะ เราก็จะเหวี่ยงตัวถ้วยของเราค่ะเบาๆ ให้ทุกอย่างพอเข้ากันไม่งั้นตัวน้ำตาลอาจจะเป็นผลึกเนาะ โอเค หลังจากเราเขย่าแล้ว เราก็จะเอาเข้าไมโครเวฟนะคะ ด้วยไฟแรงค่ะ เป็นเวลา สอง นาทีด้วยกัน เดี๋ยวพอดีเอาไปเข้าไมโครเวฟก่อนนะคะ ชิวๆ ตอนนี้เราก็รอนะคะ ว่าคาราเมลเราจะได้หรือเปล่า ได้สิบห้าวิ อันนี้เหมือนเหมือนมันจะไหม้แล้วอะ โอเค โอ้ my god my god เดือดมาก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 ใส่น้ำไป ว้าว ตอนนี้นะคะ ก็ต้องระวังมันกระเด็นนิดนึง แล้วก็ต้องรีบคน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  โอเค นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะคาราเมลของเราเราก็จะพักให้เขาเย็นตัวลงนิดนึง ตอนนี้ตัวคาราเมลของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำตัว base พุดดิ้งกันเลยดีกว่าค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะแพตตี้ก็จะมาหยิบตัวถ้วยก่อนเย่แล้วก็แนะนำให้มี whisk อันหนึ่งค่ะ แล้วก็ move ตัวคาราเมลไปก่อน แล้วก็เราจะใส่ไข่ค่ะ แล้วเราก็จะใส่น้ำตาลทรายค่ะหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วเราก็จะตามด้วยนมสดนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร แล้วเราก็จะคนให้ตัว base พุดดิ้งนะคะเข้ากันค่ะ คนกันเลย คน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 จริงๆอ่ะบางคนสามารถใส่เอ่อ vanilla extract ได้ แต่แพตตี้ไม่ใส่เพราะว่าเรามีตัวโอวัลตินครันชี่ที่เพิ่มความหอมแล้วแพตตี้ไม่อยากให้กลิ่นเขาว่ามาตีกันเนาะ เราก็จะคนจนกว่าน้ำตาลนะคะจะละลาย ตอนนี้ก็เหมือนตัว base พุดดิ้งของเรานะคะ จะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวแพตตี้ก็จะเอา whisk ออกนะคะ แล้วเราก็จะเพิ่มความเนียนให้กับตัวพุดดิ้งของเราด้วยนี่เลย ชึบ เอ้าอยู่ไหนอ่ะ อ๋ออยู่นี่ <laughs> นี่นะคะก็คือตัวกรองนั่นเองหรือว่า strainer นะคะ แล้วก็จะเพิ่มความเนียนด้วยพุดดิ้งนะคะในการเอานี่เลย เอาตัว base พุดดิ้งมานะคะ แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นถ้วยที่เราทำคาราเมลเนาะ base พุดดิ้งมาแล้วก็กรองลงไปเลย ตอนนี้เราก็จะรอสักประมาณ สิบห้า วิให้ตัวคาราเมลลงไปข้างล่างก่อนแป๊บนึง แต่ระหว่างนี้นะคะแพตตี้ก็จะเตรียมตัว steamer ก็คือการที่เราจะเอาคาราเมลเนี่ยไปใส่ลงไปในถาดน้ำเนาะเพิ่มความชุ่มฉ่ำให้กับตัวพุดดิ้งของเรา คือเราก็จะมีถาดแบบนี้ชึบเราก็ต้องเตรียมฟิล์มไว้ด้วย อันนี้ก็จะเป็นถาดของเรานะคะ เราก็จะใส่น้ำเข้าประมาณสักขอบไม่ต้องขึ้นสูงมาก เราก็ใส่น้ำลงไปนะคะ ไม่ต้องเยอะมากก็แค่ปริ่มๆพอ โอเค หลังจากนี้นะคะ เราก็จะวางตัวพุดดิ้งของเราลงไปเลย แล้วเราก็จะวางตัวพุดดิ้งลงไปนะคะ เราก็จะใช้ตัวฟิล์มนะคะ ชึบแล้วเราก็จะดึงน้องนะคะ แล้วก็ฟึบปิดครอบ แล้วก็กดให้เขาตัด ชึบโอเค แล้วเราก็ทำให้เขาตึงนะคะ จะได้ไม่มีฟองอากาศเข้า ชึบ แล้วเราก็จะเอาเข้าไมโครเวฟนะคะ เป็นเวลา ห้า นาทีด้วยไฟปานกลางนะคะ เดี๋ยวพอเดี๋ยวไปเข้ากันนะนี่ค่ะ ตอนนี้พุดดิ้งของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวพอที่ขอไปปิดไมโครเวฟก่อนอ่ะโอเค เดี๋ยวเราก็จะเอาตัวฟิล์มนะคะออกก่อน ชื่อพอจะมีไอร้อนนิดนึงว้า ชิบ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 ฟิล์มแน่นมาก หลังจากเราเวฟตัวพุดดิ้งของเราเสร็จแล้วเนี่ยพอดีก็จะนำเขาอะค่ะ ไปเซตตัวในตู้เย็นประมาณ สิบห้า นาที แล้วเดี๋ยวเรากลับมาแต่งจานกันเลยดีกว่าค่ะ
Fifteen minutes later.
ตอนนี้นะคะพุดดิ้งของแพตตี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแพตตี้ก็เอาไปแช่ตู้เย็นเสร็จมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเอาตัวพุดดิ้งเนี่ยคว่ำไปบนตัวโดรายากิกันดีกว่าค่ะ ก็ นี่เลย แล้วเราก็จะมีวิปครีมด้วย เพิ่มแบบ texture แล้วก็รสชาติแพตตี้ก็เอาโดรายากิออกมาแล้วนะคะมันเป็นขั้นตอนที่แบบแพตตี้กังวลที่สุดเลยนะ นี่นะคะ เราก็เอาโดรายากิออกมาแล้วทุกคนดูสิไส้เยอะมาก แพตตี้ก็จะเอาไม้จิ้มฟันนะคะ มาแซะตัวพุดดิ้งก่อนเนาะ โอเค ถึงขั้นตอนที่เรากังวลที่สุดแล้ว โอเค แล้วเราก็จะนำตัวโดรายากิของเรานะคะ ข้างบน โปะลงไป แพตตี้ขอตัวไปแต่งจานก่อนนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันเลยว่าจะน่ากินสักแค่ไหน เสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคนกับเมนูโดรายากิ with Japanese pudding ของเราโห น่าทานมาก มี layer ของวิปครีม แล้วก็มี layer ของพุดดิ้ง แล้วก็ layer ของขนมปังโดรายากิ แล้วก็ของไส้โอวัลติน crunchy ด้วย งั้นเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยดีกว่าค่ะว่าจะอร่อยสักแค่ไหน อืม ขออนุญาตชิมเลยนะคะ โอ้โห อืม มันนวลมากแบบมันละมุนมาก ตอนแรกคิดว่ามันจะไม่เข้ากันนะ แต่มันแบบเฮ้ยมันเข้ากันมากคือตัวแป้งเขาอะนุ่มแล้วก็หอมน้ำผึ้ง แล้วในไส้เขามีความกรุบกรอบจากตัวโอวัลติน flakes แล้วก็มีความ crunchy เจอกับความนุ่มละมุนแล้วก็ความหอมคาราเมลจากพุดดิ้งอย่างเงี้ย แล้วก็ความเบาจากวิปครีมอีก โอ้โห มันแบบดีมากแบบ เลิศ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องของขนมปังฟาร์มเฮ้าส์นะคะ แล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์ Facebook Fanpage ของขนมปังฟาร์มเฮ้าส์ แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามที่ TikTok Farmhouse Thailand กันด้วยนะคะทุกคน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
ฟาร์มเฮ้าส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน
อร่อยถูกใจเราฟาร์มเฮ้าส์ฟาร์มเฮ้าส์